ในตอนนี้ก็เลย อยากจะให้ เอาขั้นตอนแรกก่อน ให้เสนอชื่อ แล้วก็รับรอง แล้วก็จะถามว่าเสนออีก บ้างไหมที่ถูกตามกตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบและแปดสิบแปดครับ ส่วนการลงคะแนนผมไม่อยากจะชี้แจง ให้มันสับสนตอนนี้เอาเรื่องเสนอชื่อ ก่อนนะครับและมีการรับรองการลงคะแนนจะชี้แจงเมื่อตอนลงคะแนนภายหลังนะครับ เชิญครับ ท่านชลน่านครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผม นายชลน่าน ศรีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่าน พรรคเพื่อไทย สมาชิกรัฐสภา ในฐานะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร คนหนึ่ง ตามข้อบังคับการประชุมร่วมรัฐสภาข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบหก ซึ่งได้บัญญัติไว้ ว่าการพิจารณาให้ความเห็นชอบ นายก รัฐมนตรี ตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง วรรคหนึ่งของรัฐธรรมนูญ ให้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เสนอชื่อบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีต่อที่ประชุมของรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ กระผม ในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และ เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้รับมอบหมาย จาก สิบเอ็ด พรรคการเมือง ซึ่งจะเป็นพรรคการเมืองที่จะร่วมจัดตั้งรัฐบาล ขอเสนอชื่อ นายเศรษฐาทวีสิน ซึ่งเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติ ไม่มีลักษณะต้องห้าม ตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบของ รัฐธรรมนูญ และเป็นผู้ที่ พรรคเพื่อไทย ได้เสนอรายชื่อเป็นบุคคลซึ่งสมควรจะได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบแปด นายเศรษฐาทวีสินเป็นบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมแห่งนี้ ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานขอผู้รับรองซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่จะแสดง ตนโดยการเสียบบัตรเป็นผู้รับรอง ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับขอให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นนะครับ เ, เสียบบัตรแล้วก็กดปุ่มแสดงตนครับไม่ไม่สามารถจะยกมือได้นะครับ ตามข้อบังคับครับขอให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นนะครับ กดบัตร แล้วก็ กดแสดงตนนะครับได้รับรอง ถูกต้องนะครับเพราะว่าการรับรองนี้ ใช้เสียงรับรอง ไม่น้อยกว่าห้าสิบคนตอนนี้ก็ สองร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วถือว่าครบถ้วนครับมีจะเสนอชื่อผู้ใด เพื่อเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นบุคคลที่ ตามรัฐธรรมนูญหนึ่งร้อยหกสิบและแปดสิบแปดอีกไหมครับ ครับถ้าไม่มีผู้ใดเสนอชื่อเพิ่มเติมถือว่า ในการประชุมคราวนี้ มีผู้เสนอ นายเศรษฐาทวีสิน เพื่อ รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ